ตกลงความรักของหลานเป็นยังไงความรักอะไรกันครับตาก็รักครั้งแรกของหลานตาไงทาไมไม่บอกรักเข้าไปต้นกลัวว่าถ้าต้นบอกมันไปอ่ะทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเดิมสี่ขับตาต้นตานรู้ว่าในใจกูยังมีเรื่องแก้วอยู่ถ้ากูไม่เคลียร์เรื่องแก้วไม่มีหน้าไปแต่งงานกับตาหรอนี่รานหนังสือเหรอคะยายยายมีสมุดคาถานะ ไม่ดีกว่าครับจขยาถาสาวตลอดการน,นี่เองไม่รู้เลยเหรอว่าจะแก้วน่อะออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้วนี่ลุงเอาอะไรมาพูดอะครับว่าให้แก้วเป็นความทรงจำดีๆของกูอย่างนี้ต่อไปมันน่าจะดีที่สุดละแต่มึงสัญญากูอย่างดิถ้าภายในสามวันมึงตามหาแก้วไม่เจอตัดใจซะสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยกูไม่เคยลืมแก้วเลยเว้ย กูตามหาแก้วตลอดจนช่วงนี้ยเหมือนกูจะเจอแก้วอยู่ใกล้ๆอ่ะแล้วเด็กผู้หญิงที่มึงเจออ่ะหน้าเหมือนแก้วตอนอยู่มหกเลยอะว่ะน้องลสสสุพี่ต้อนรักตาหรือเปล่าคะตอนนี้พี่กลับมาอยู่กับตานี่น้องไายตาไม่เคยรู้สึกเลยว่าพี่ต้อนอยู่ตรงนี้ เ้ย hey, ต้นถ้ามึงเจอแก้วจริงอ่ะมึงทํทำไงวะเผื่อว่าถ้าเราเรียนจบกันไปอ่ะต้นจะยังคิดถึงแก้วอยู่ไหมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะต้นก็จะอยู่ข้างๆแก้วตลอดไปต้นแก้วตลอดไป